การออกกำลังกายด้วยยางยืด ท่าต่อไปนะครับจะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อก้นนะครับ ซึ่งส่วนเนี้ย จะเป็นกล้ามเนื้อส่วนที่ทำหน้าที่กางขาออกนะครับ ในการออกกำลังกายเนี่ยจะมีอยู่สองระดับนะครับ ระดับแรกเนี่ยเราจะทำในท่านั่ง ซึ่งเป็นระดับที่ง่ายกว่านะครับ ระดับแรกเราจะนั่งก่อน จากนั้นนะครับ นำยางยืดมัดบริเวณเข่าเอาไว้ โอเค หลังจากมัดเสร็จนะครับ นั่งตัวตรงมือจับบริเวณเก้าอี้ไว้เพื่อความมั่นคงนะครับ จากนั้นให้กางขาออก ปล่อย กางขาออกนับ หนึ่ง สอง สาม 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 ในการทำนะครับ เราจะทำทั้งหมด แปดถึงสิบ ครั้งนะครับ ทำทั้งหมด สาม เซต อันนี้คือท่าแรกนะครับ ส่วนท่าต่อไปเนี่ยจะมีความยากที่มากกว่านะครับ โดยในการทำเนี่ย เราจะทำในท่ายืนครับ อันดับแรกเนี่ยเราจะ มัดยางเนี่ยบริเวณเท้าเอาไว้ อย่างนี้นะครับ มัดบริเวณข้อเท้าเลยครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ยืนขึ้นมา หลังจากยืนขึ้นมาเสร็จ ให้กางขาออกนะครับ ขาขวาออกไป นับ หนึ่ง สอง สาม กางขาขวาออก นับ หนึ่ง สอง สาม กางขาออก นับ หนึ่ง สอง สาม กางขาออก นับ หนึ่ง สอง สาม โอเคนะครับ ในการทำเนี่ยจะทั้งหมด แปดถึงสิบ ครั้ง ทำสามเซตครับ